โอ้ยทำไมวันนี้อากาศมันถึงได้ร้อนขนาดนี้ล่ะเนี่ย และเราเนี่ยก็ต้องแบบโดนให้เดินทั้งวันด้วยเอาให้มันน่าเบื่อจริงๆเลยเป็น เอ็น พี ซี ในเกมสกุระเนี่ย
โอ้โห ลืมไปเลยอะว่าตอนเช้าเราต้องไปเล่น งั้นไปชวนพี่มิกดีกว่า พี่มิก พี่มิก ไปเล่นกันเถอะมินนี่เหงาอะ เฮ้ยไม่ไปอะเนี่ยพี่จะเล่นเกมไปเล่นที่อื่นไปเลย ไม่เอาอะพี่มิกไปเล่นด้วยกันเถอะนะมินนี่เหงามากเลยอะ ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นกัน ไม่เอาบอกว่าจะเล่นเกมไงล่ะโอ้โหพูดไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยยายนี่เนี่ย เฮ้ยพี่มิกอะไรเนี่ยอยู่ๆก็ไม่ไปอ่ะมินนี่เหงาก็ไม่ยอมไปเล่นกับน้องนิสัยไม่ดีเลย บ่นๆไปเถอะฉันจะเล่นเกมต่อไปได้แล้วไปเฮ้ยรำคาญจริงๆเลย โอเคได้งั้นมินนี่จะไปเล่นกับพ่อ พี่มิกเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยอ่ะงั้นไปชวนพ่อเล่นดีกว่า พ่อคะทำอะไรอยู่คะพ่อ พ่อทำอะไรอยู่คะ
เฮ้ยมินนี่ไปไกลๆพ่อเถอะอย่ามากวนเลยพ่อเนี่ยกำลังดูทีวีอยู่ ร้อนด้วยเนี่ยเฮ้ย
พ่อมาเล่นกับมินนี่เถอะนะมินนี่เหงามากเลยอ่ะ
เฮ้ยไปเล่นกับพี่มิกเขาสิพ่อจะดูทีวีเนี่ยโอ้ยไปไกลๆไป ว่าแต่ทำไมวันนี้อากาศถึงร้อนขนาดนี้นะเนี่ย เฮ้ยร้อนมากเลยขนาดเปิดแอร์สุดแล้วนะเนี่ย
พ่อคะอย่ามัวแต่นอนสิคะไปเล่นกันเถอะ
มินนี่อย่าพูดมากเลยนะว่าแต่ลูกยืนอยู่น่ะไปปิดผ้าม่านด้านหลังพ่อสิแดดมันส่องมาพ่อร้อนมากเลยเนี่ย
อะไรของพ่อเนี่ยไม่เล่นกับเราแล้วยังมาใช้เราอีกนะโอ้ยเหงาจังเลยอะอยากจะออกไปเล่นข้างนอกจังเลยแต่ว่าไม่มีใครเล่นกับเราเลยนะเนี่ย เฮ้ยพ่อนะพ่อ อืม เล่นกับใครดีนะ เอ๊ะเรายังเหลือแม่อีกคนหนึ่งนี่นาแม่คะมินนี่เหงาจังเลยค่ะเรามาเล่นกันเถอะค่ะแม่
มินนี่ลูกแม่กำลังฝึกทำแพนเค้กอยู่ งั้นมินนี่ก็ไปเล่นกับพี่มิกสิลูก
ก็พี่มิกไม่เล่นกับมินนี่นี่พี่มิกเขาจะเล่นเกมนี่ค่ะแม่มินนี่ไม่มีเพื่อนเลย
เฮ้ยงั้นมินนี่ก็ไปนั่งรอแม่ก่อนไปเดี๋ยวแม่จะทำแพนเค้กไปให้ ไปเถอะลูกแม่ยิ่งร้อนๆอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวอารมณ์เสียนะ
แม่อะไม่มาเล่นกับมินนี่เลยวันนี้ไม่มีใครเล่นกับมินนี่เลยพ่อก็ไม่เล่นด้วยอ่ะ
ก็มันร้อนจะตายนี่ลูกใครจะมาเล่นเล่า ไปไปไปนั่งดูหน้าทีวีกับพ่อนุ่นไปเดี๋ยวแม่ทำแพนเค้กไปให้นะลูกนะ
เฮ้ยแม่อ่ะแม่ก็ไม่เล่นกับเรา ทำยังไงดีเนี่ยแบบนี้ต้องใช้ข้อบังคับแล้วแหละ พี่มิกต้องเจอเราแล้วถ้าไม่มาเล่นกับเราก็ต้องเจอแบบนี้คอยดูเลยนะ นี่พี่มิก พี่มิกมานี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของเธอเนี่ยยายมินนี่ พี่บอกว่าพี่จะเล่นเกมไง พูดไม่รู้เรื่องหรือไง เล่นเกมอะไรทั้งวันล่ะ นี่มานี่เลย เฮ้ยเดี๋ยวมินนี่นี่เธอทำอะไรเนี่ย ก็ในเมื่อพี่มิกไม่มาเล่นงั้นก็ต้องลากพี่มิกไปแบบนี้นี่แหละ นี่ปล่อยพี่พี่ไม่เล่นพี่ไม่ไปปล่อย ไม่ได้พี่มิกพี่มิกอย่าลืมสิว่ามินนี่เป็นน้องคนเดียวของพี่มิกนะ พี่มิกต้องตามใจมินนี่ โถเอ้ยเกิดห่างกันแค่ไม่กี่เดือนเองอ่ะโอ้ย นี่ปล่อยได้แล้วจะลากไปถึงไหนเนี่ย ไปกันเถอะพี่มิก นี่เร็วไปปั่นจักรยานกันเถอะ เฮ้ยเบื่อยายมินนี่จริงๆเลยอะไรก็ไม่รู้กับเรานักหนาเนี่ย พี่มิกอย่าบ่นไปเลยนะ ขอวันนี้วันหนึ่งแล้วกันนะมินนี่อยากไปเล่นที่สไลเดอร์มากเลยอะ ปั่นจักรยานตามมาเร็ว เนี่ยเดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยพี่มิกเห็นอะไรข้างหน้าไหมอะพี่มิกได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า ได้ยินสิก็ปั่นมาด้วยกันเนี่ย นี่พี่มิกดูดิด้านหน้า โอ้โหพี่มิก นี่ พอกำลังกระโดดดูแล้วอ่ะมีคนเล่นน้ำด้วยพี่มิก ดูดิเขาเล่นน้ำในสระว่ายน้ำกันแบบสนุกสนานมาก โอ้โหมินนี่ดูดิคือแบบสระว่ายน้ำน่าเล่นมากเลยอะ จริงพี่มิกคือมินนี่อยากเข้าไปเล่นด้วยเลยอะ น่าเล่นมากเลยอะดูดิ พี่มิกมินนี่ว่าเราไปขอพ่อทำสระว่ายน้ำเล่นกันเถอะ ไปกันเถอะพี่มิก เดี๋ยวมินนี่เนี่ยจะเป็นคนนำไปเอง เฮ้ยพ่ออยู่ไหนเนี่ย นั่นไงนอนดูทีวีอยู่พ่อคะพ่อ พ่อคะ พ่อคะ
โอ้ยเอาอีกแล้วมินนี่มากวนพ่ออีกแล้ว พ่อบอกว่าพ่อจะดูทีวีไงลูกเนี่ยมายืนบังทีวีอีกหลบๆไปสิพ่อดูรายการอยู่เนี่ย
ไม่ได้ค่ะครั้งนี้พ่อจะปฏิเสธมินนี่ไม่ได้แล้วนะมินนี่เนี่ยปั่นจักรยานออกไปเล่นกับพี่มิกเมื่อกี้ พ่อคะรู้ไหมคะว่าข้างบ้านเราเนี่ยเขามีสระว่ายน้ำด้วยนะพ่อ พ่อต้องทำให้มินนี่นะคะ
โอ้ยนี่ลูกๆจริงจังกันมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ถึงกับมานั่งขอพ่อแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับพ่อมิกก็เออเห็นด้วยกับน้องนะครับ
อะไรกันล่ะเนี่ย เฮ้ยลูกๆ นี่อยากเล่นน้ำขนาดนั้นเลยเหรอ คุณคะ ลูกขอแบบนี้ก็ต้องทำให้ลูกแล้วแหละ
เออแต่ว่านี่เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อไปพาไปสวนน้ำดีกว่าไหมอะฮะ
เฮ้ยคุณคะ แต่ลูกๆอยากเล่นวันนี้นี่นา แค่สร้างสระว่ายน้ำเล็กๆให้ลูกนะไม่เห็นจะยากอะไรเลย
อืมเอาอย่างนั้นก็ได้ เฮ้ยสงสัยพ่อต้องทำเองแล้วเนี่ย
นะคะพ่อนะคะนะคะพ่อนะคะ
อ่าโอเคโอเค ลูกๆลุกขึ้นกันได้แล้วเดี๋ยวพ่อเนี่ยสร้างสระว่ายน้ำให้
เย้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 เราจะได้เล่นน้ำกันแล้ว พ่อใจดีที่สุดเลย แม่ก็ใจดีเหมือนกันเย้
พ่อใจดีที่สุดเลย
มิกกี้ดีใจมากๆเลย เราจะได้เล่นน้ำกันแล้ว ดีใจมากๆเลยครับ
คุณคะลงมาเล่นน้ำด้วยกันสิคะคุณ ดูสิลูกๆสนุกสนานมากเลยนะคะ
เอาเลยเล่นกันเลยแค่นี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมเหนื่อยมากแล้วแต่ว่าเห็นคุณกับลูกมีความสุขเนี่ยผมก็มีความสุขแล้วนะ
เฮ้ยต้องขอบคุณคุณจริงๆเลยนะคะเนี่ยดูสิลูกๆมีความสุขกันมากเลยอะ
เออถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยเนี่ยแต่ก็มีความสุขนะที่เห็นลูกแล้วก็ภรรยามีความสุขไปด้วยอะ